Alright, ladies and gentlemen, welcome to War Thunder again. ZeUs here. สวัสดีผมพบกับผมนายสุชนยูเกม War Thunder เกมฟรีที่พวกคุณหาได้ทั้งใน Steam หรือว่าในเวลา War Thunder เพียงผู้หา Google ก็เจอแล้ว หรือว่าจะใช้ลิงก์ใต้ล่างนี้ในการสมัครเกม และก็ดาวน์โหลดเกมนี้ ก็จะเป็นคุณอย่างสูงอย่างมากนะครับผมเป็นไงบ้างทุกท่านนะครับผมหวังว่าจะสุขสบายกันดีอยู่นะครับผมแล้วก็หวังว่าจะจำเสียงกับผมกับผมได้กันได้ดีนะครับผม คือต้องบอกตรงๆเลยว่าตั้งแต่ที่ลงคลิป รีวิวไปเนี่ยก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะครับ ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับทุกท่าน ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็ผมนั้นขอนำเสนอเครื่องบินนะครับผม premium ลำหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า F ห้า C Skoshi Tiger นั่นเองนะครับผมนั่นคือเครื่องบินลำนี้นะครับที่ที่คุณผู้คนเห็นณตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับเป็น jet fighter นะครับของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับผมแล้วก็มันเป็นเครื่องบินลำหนึ่งที่อยู่ในแถวพวก top rate นะแต่ว่ามันไม่มันไม่ตัวสูงสุดนะแบบว่ามันอยู่ในแถวแถวนั้นนะครับแล้วก็มันสามารถเอาไปใช้ในการปั่นนะครับผมถ้าพวกคุณต้องการที่จะเอามาใช้ในการปั่นทางฝั่งของเครื่องบินทางฝั่งของอเมริกานะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเช่นกันนะครับผมคืออย่างแรกเลยก็คือมันเป็นตัวหนึ่งที่เล่นง่ายนะครับเล่นง่ายมากๆแล้วก็อ่าศักยภาพมันมันก็ถือว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ในจัดอยู่ว่าในกลุ่มพวกที่เล่นได้ดีอยู่นะครับผมแต่ว่าทีนี้ก็คือสิ่งที่มันต้องต้องต้องเจอมันเนี่ยนะครับผมก็คือไปแถวพวก top rate มากๆนะครับผมอย่างพวกที่มันเป็นแบบ missile อาร์ หกสิบ เอ็ม มา อาร์ หกสิบ อะไรประมาณนี้นะครับผม F ห้า C ครับเข้ามาในเกมนี้นะครับตั้งแต่อัปเดต Red Skies นะครับผมจัดได้ว่าเป็นเครื่องบินนะครับ premium rank หกเลยทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับผมแล้วก็ทำการติดตั้งเครื่องยนต์นะครับผมสองเครื่องยนต์ที่ชื่อว่า General Electric เจ แปดสิบห้า จี อี สิบสาม นะครับทั้งหมดสองเครื่องเป็นเครื่องยนต์เจ็ตนะครับผมสามารถสร้างความเร็วได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่ความสูง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด เมตรนะครับมีการ turn time นะครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับผมอัตราการไต่ระดับนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสาม เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็มีค่าซ่อม ห้าพันเจ็ดสิบ silver นะครับมี flap นะครับครบทุกอย่างทุกทุกองค์ประกอบเลยนะครับมี air brake ให้ใช้นะครับผมแล้วก็มีร่มลดทอนบันความเร็วตอนลงจอดด้วยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มี flare ให้ใช้นะครับแต่ว่าไม่มีเรดาร์นะครับมี อาร์ ดับเบิลยู มี อาร์ ดับเบิลยู อาร์ นะครับแล้วก็ไม่มี ซี ซี เอ พี อะไรทั้งสิ้นนะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ limit ของมันนะครับผมอยู่ที่ Max Speed นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเกียร์หรือขาล้อนะครับ limit อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ flap นะครับผม Combat Flap ครับอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบหก Take off Flap อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ Landing Flap นะครับอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เจ้าตัวนี้ก็คืออารมณ์ประมาณนี้นะครับผมนี่คือทั้ง limit ของมันแล้วก็ข้อมูลของมันเพียงแค่ประมาณนี้นะครับผมคือต้องบอกตรงๆเลยว่าคือผมใช้ผมซื้อมามันมาเนี่ยตั้งแต่ นานมากๆแล้วอะนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นช่วงลดลดราคาด้วยแหละมั้งนะครับไม่ใช่สิต้องเรียกว่าเป็นช่วงที่มันเป็นตอน pre-order ละมั้งนะครับผมผมเห็นว่าเออไหนๆไหนๆก็ไหนๆแล้วอะคือผมก็เอามาใช้ในการปั่นทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเพราะว่าทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมไม่มีตัว premium แถวๆพวก top rate นะครับก็เลย เออไหนๆก็ไหนๆแล้วครับก็ซื้อตัวตัวนี้มาช่วยในการปั่นนะครับซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วครับผมเพราะว่าผมเอามาใช้ในการปั่นนะครับก็ตามที่เห็นนะครับแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นผลงานมันเกือบทั้งหมดนะครับผม นะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้มันมาแล้วก็ใช้มันอย่างคุ้มค่านะครับผม ประมาณราชนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมพูดถึงก็คือ เอฟ ห้า อี นะครับซึ่ง เอฟ ห้า อี เนี่ยอ่ามันมีข้อดีอยู่หลายอย่างมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์เองนะครับแล้วก็อุปกรณ์ภายในซึ่ง เอฟ ห้า อี ค่อนข้างจะเหนือล้ำกว่า เอฟ ห้า ซี ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมอันนี้บอกตามตรงแบบว่าน่าจะเป็นเรื่องที่หลายคนน่าจะมุ่งมั่นที่จะได้ เอฟ ห้า เอ อ่า เอฟ ห้า อี มาใช้นะครับผม ก็นี่แหละครับทุกท่านนะครับผม เอฟ ห้า ซี นะครับผมเป็น bundle นะครับผมที่มีราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับผมแต่ว่าสำหรับประเทศไทยก็คืออยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับผมถ้าแปลเป็นเงินไทยนะครับผม อ่าแล้วก็มีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะมั้งถ้าคุณใช้ช่องทางที่มันไม่ใช่ช่องทางที่แบบว่าไม่มีการคิดค่าธรรมเนียมนะครับผมก็อาจจะมีการคิดขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป ก็แล้วแต่กันไปนะทุกท่านนะครับผมก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าไอ้เจ้าพวกเครื่องบิน premium หรือว่ารถถัง premium ทั้งหลายแหล่พวกนี้เนี่ยครับผมคือมันจะคุ้มหรือไม่เนี่ยนะครับมันก็คือขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าจะใช้คุ้มหรือเปล่านะครับแม้ทั้ง rank หนึ่งเองนะครับผมถ้าคุณซื้อมันมาใช้นะครับแถว rank หนึ่งเนี่ยนะครับผมบอกตรงว่าคุณสามารถปั่นพวก rank หนึ่งเนี่ยภายได้เพียงแค่ไม่กี่วันก็ครบแล้วอะนะครับเอาง่ายๆเลยแต่ทีนี้ก็คือมันขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าคุณจะใช้มันหรือเปล่านะครับคุณจะใช้สิ่งที่คุณใช้เงินจริงๆซื้อมาเนี่ยแล้วคุ้มค่ากับมันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนะครับผมผมขออนุญาตวางไว้เรื่องแนวคิดนะครับไว้ตรงจุดนี้นะครับนะครับเวลาผู้คุณจะคิดจะซื้ออะไรอาวุธของมันนะครับผมก็จะลงประมาณนี้นะครับอันนี้คือ modification นะครับมี อาร์ ดับเบิลยู อาร์ นะครับผม Radar Warning Receiver นะครับก็คือเวลาเราโดนล็อกนะครับผมเราโดนเรดาร์ล็อกมาเนี่ยมันจะทำการแจ้งเตือนขึ้นมาหรือมีพวกเรดาร์อะไรพวกนี้อยู่ตรงแถวๆใกล้ๆบริเวณแถวนั้นอ่ะมันทำการแจ้งเตือนมาทันทีว่าเออ มีมีคนใช้เรดาร์ในการค้นหาคุณอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ Second Weapon นะครับ ก็จะเยอะแยะประมาณนี้เลยนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้ครับผม นอกจากจะเอาไปใช้ในทางของ Air Battle ได้แล้วนะครับ มันสามารถที่จะเอาไปใช้ในพวก Ground Battle ก็ได้เหมือนกัน มันมีความสามารถนะครับในการทำลายพวกรถถังศัตรูได้ค่อนข้างจะได้ดีมากๆนะครับ แต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็อย่างผมพูดไปตะกี้นี้ว่ามันนะครับ มันไม่มี ซี ซี ไอ พี นะครับ หมายความว่ามันไม่มีคอมพิวเตอร์ ballistic คือระบบระบบคำนวณจุดตกหรือของอาวุธอะไรพวกนี้นะครับผม มันจะพูดง่ายๆว่าคุณต้องใช้ instinct เหมือนเดิมก็คือใช้ ความสามารถของคุณเองนะครับ ในการ ทิ้งหรือว่าในการใช้งานไอของไอของพวกนี้นะครับผม แล้วก็มี rocket ให้ใช้นะครับ มีมีลูกระเบิดนะครับผม มีตั้งแต่อ่าตั้งแต่สอง ห้าร้อยกิโลให้ห้าร้อยปอนด์ขึ้นไปนะครับ จนถึงจนถึง สองพัน ปอนด์ด้วยซ้ำไปก็มีเหมือนกัน แล้วก็มีชุด rocket มี missile Air to Air เป็น เอ็ม ไนน์ อี นะครับ แล้วก็มี bullpup ให้ใช้นะครับผม ซึ่ง bullpup ตัวนี้ถือว่าเป็น bullpup ที่ค่อนข้างโอเคนะ มันไม่ได้เลวร้ายเลยนะครับผม ก็เท่าที่ผมเห็นก็คือจะใช้ชุดเซตนี้มากกันมากกว่าเซตเนี้ยนะครับ ในการใช้งาน ประมาณนี้นะครับผม ที่เขาจะไปใช้กันนะครับใน ground realistic ปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Air Battle นะครับ ส่วนใหญ่พี่แกส่วนใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยมีคนเอาพวกเป็นของ bullpup หรือว่าของติดใต้ท้องเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น Air to Air มากกว่าเป็นแบบนี้นะครับ จะใช้ชุดนี้กันนะครับผม ข้อมูลของมันก็มีเพียงแค่ประมาณนี้นะครับผม วิธีการเล่นของมันเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าคุณอยู่ในใน top rate นะครับ ถามว่าไอ้ สิบจุดสาม หรือ สิบเอ็ดจุดศูนย์ เนี่ยมันต่างกันไหม จริงๆ บอกตรงนะครับว่าคุณมีโอกาสเจอกับพวกพวก top rate จริงๆนะครับผมแบบ แทบเรียกว่าเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป เท่ากับว่าไอ้ตัว top rate เนี่ยมันมีความสามารถที่มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเหนือกว่าคุณค่อนข้างจะเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ missile เองนะครับ เรื่องของศักยภาพศักยภาพของเครื่องบินเองนะครับ ความเร็วอะไรประมาณนี้ หลายๆลำที่อยู่ใน top rate เนี่ยมันค่อนข้างจะดีกว่าเราค่อนข้างจะโขหนึ่งมากๆนะครับผม แล้วทีนี้ก็คือ อ่าเท่าที่ผมทราบมาก็คือมันมีสองแนวทางในการให้ทุกให้ทุกท่านได้เล่นกันนะครับผม ก็คืออย่างแรกเลยก็คือจะเป็นแนวหน้านะครับ แต่ว่าเป็นแนวหน้าแบบว่าเป็นแบบแนวต่ำหมายความว่าเนื่องจากว่าเจ้าตัวนี้คือแม้ว่ามันจะมีหลาย ๆ อย่างดีเรื่องของการ turn fight ก็ดีนะครับ แต่ว่าคือเนื่องจากว่าถ้าเราบินสูงมากเกินไปอย่าอย่าลืมนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเองเนี่ยนะครับ มันก็มีทางฝั่งสหรัฐอเมริกา อาจจะมีทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็จะมีบางพวกที่มันมีถ้าพี่มันมีใช้คำว่า radar missile ซึ่งไอไอ radar missile เนี่ยมันสามารถทำการยิงใส่คุณได้จากระยะไกลได้ทันที ถ้าคุณบินสูงมากเกินไปนะครับผมสองก็คืออ่าพวกเราค่อนข้างมีแรงขับไปข้างหน้าเนี่ยแรง เขาเรียกว่านะแรงส่งไปข้างหน้าของเครื่องบินเนี่ยนะครับค่อนข้างจะน้อยมากๆนะเอาตามจริงถ้าเทียบกับตัวอื่นๆดังนั้นนะผมว่าการที่คุณไปเล่นอยู่แนวสูงเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ค่อยเป็นเรื่องทางเลือกที่ดีเพราะว่าจะมีตัวที่มันบินบินสูงกว่าเราแล้วก็บินเร็วกว่าเราด้วยนะครับผม Head on ก็ได้นะครับเจ้าตัวนี้ค่อนข้างจะเล่นเล่น Head on ได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับดวงเลยคือเจ้าตัวนี้มันต้องมากับดวงจริงๆนะครับถ้าคุณ Head on ปั๊บเนี่ยก็มีสิทธิ์สูงมากที่มันจะทำการยิงเราใส่ก่อนแต่ว่าเราก็มีโอกาสเช่นกันเนื่องจากว่าปืนของเราคือ ยี่สิบ มิล เอ็ม สามสิบเก้า เอ สอง Cannon นะครับซึ่งมันมีความสามารถในการยิงเนี่ยคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นัดต่อนาทีเลยนะครับซึ่งมันสูงมากๆทุกท่านนะครับผมแล้วก็มีสองกระบอกนะครับแล้วก็มีกระสุนห้าร้อยหกสิบนัดด้วยนะครับผม ประมาณราชนี้นะครับแล้วก็บวกกับ missile missile ของเราเนี่ยเป็น missile สูงสุดของที่เรามีก็คือจะเป็น เอ็ม ไนน์ อี นะครับซึ่งมี overload เพียงแค่ สิบ จี เท่านั้นนะครับมันก็ถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ดีหรอกทุกท่านนะครับในแถว top rate เอาง่ายๆว่าคุณต้อง รู้จักใช้อะครับทุกท่านนะครับผมรู้รู้จักใช้มันว่า ตอนไหนที่เราควรใช้ตอนไหนที่เราไม่ควรใช้เนื่องจากว่าเรามี overload นะครับของ เอ็ม ไนน์ อี เนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับเพียงแค่ สิบ จี เองดังนั้นถ้าว่าศัตรูเนี่ยมันต้องบินนิ่งๆตรงๆนะครับหรือว่าไม่มีการเลี้ยวโค้งแบบว่าหักศอกมากมายนะครับมันคือต้อง ใช้ประสบการณ์ในการใช้จริงๆเจ้าตัวนี้นะครับดังนั้นนะแต่ว่าถามว่า อย่างน้อยเราก็มีอาวุธอันที่สองที่เราใช้นอกจากปืนอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเพียงแค่ว่าคุณต้องใช้ให้เป็นว่าควรจะใช้ตอนไหนอะไรยังไงเช่นกันนะครับผมอ่าหลบหลีกให้เป็นแล้วก็เอียงเอียงหนึ่งก็คือที่คุณต้องเป็นจริงๆก็คือวิธีการใช้ flare หรือว่าพลุนะครับผมพลุไฟซึ่งไอ้พลุเนี่ยนะครับผมมันมีความสำคัญมากๆเลยนะครับผมทำไมแถว top rate เนี่ยนะครับมันจึงต้องมี flare กันเยอะๆนะครับเพราะว่ามันคอยช่วยพวกคุณในการโดน missile ล็อกเข้ามานะครับแม้ว่ามันจะโดนล็อกด้วยเรดาร์ก็ตามแต่ถ้าคุณจัดเซตถูกนะครับมันก็สามารถทำการหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงได้เช่นกันนะครับแต่เพียงแค่ว่าในแถว rate นี้ส่วนใหญ่จะเป็น ไอ อาร์ missile กันหมายความว่าจะใช้อุณหภูมิในการล็อกเป้าดังนั้นนะครับผม flare ที่เราจะใช้ก็คือเป็น flare reinforce ซึ่งไอ้ flare นี้ก็คือเป็น flare ก็คือ flare ปกติทุกท่านนะครับผมแต่เพียงแค่ว่ามันเป็น flare ที่สำหรับในการล่อมันจะเป็นมีอุณหภูมิสูงแล้วก็ทำให้สามารถล่อพวกตระกูลของ ไอ อาร์ missile ได้ดังนั้นนะครับผมวิธีการใช้ flare นะครับผมคือพวกคุณต้องใช้ให้เป็นแล้วก็ใช้ให้ถูกจังหวะด้วยนะครับผมประมาณราชานี้ ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการใช้แบบว่าตอนที่พวกคุณกำลังตีโค้งแล้วศัตรูมันทำการยิง missile มาตรงๆนะครับก็สามารถทำการตีโค้งได้แต่ถ้าเจอ อาร์ หกสิบ เอ็ม ยิงดักหน้าคุณนะครับคุณก็เพียงแค่หักขวาเลยไม่ก็ไม่ก็เชิดขึ้นแล้วก็ปล่อย flare ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวมันก็หายไปเดี๋ยวมันก็ไปตาม flare เรานะครับผม อาร์ หกสิบ เอ็ม ถ้าพวกคุณ อ่าสามารถต่อกรกับมันได้หมายถึงว่าคุณรู้ธรรมชาติของมันก็สามารถทำสามารถที่จะทำการยิงสวนกับมันได้ทันที อ่าพวกคุณครับอาจจะไม่เคยสังเกตแถว Airfield แถวเรานะครับ คือ Airfield เราจะมีการป้องกันนะครับ เป็นพวก เอ เอ นะครับผม ซึ่ง เอ เอ พวกนี้ครับ มันก็ในแต่ละ rate เนี่ย มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ บาง rate ก็จะเป็นแบบเพียงแค่ เอ เอ เป็นป้อมปืน เอ เอ ปกตินะครับ แต่ว่าในบาง rate เนี่ย มันก็เป็น เป็น เอส พี เอ เอ เลยก็มีเหมือนกัน เอส พี เอ เอ แบบปืนใช้ปืน cannon ก็มีเหมือนกัน หรือว่าเป็นพวกโรแลนก็มีเหมือนกันนะครับผม หรือแต่ว่าก็คือไอ้พวกปืนป้อมปืนในป้อมปืน เอส พี เอ ก็คือเป็น เอ็ม สองสี่เจ็ด อ่ะทุกท่านนะครับผม ก็คือมีลูกฟิวอะเอาง่ายๆทำทำการ take off แล้วเรียบร้อยนะครับผม ประมาณนี้ เอฟ สี่ เราเจอ rate ค่อนข้างสูงสูงมาก นี่คือท่านนะครับผมเป็นไงนี่ครับผม นี่คือ เอฟ ห้า ซี นั่นเองนะครับและข้างในเราเราประมาณนี้นะครับ Let's go man ปล่อยแชทไปนะครับผม แล้วก็ผมจะล็อกไว้เพียงแค่ประมาณแค่ สองพัน แล้วก็ฝั่งตรงข้ามมีเยอรมัน โซเวียต ญี่ปุ่น ก็ฝั่งเรามีสวีเดนกับสหรัฐอเมริกานะครับ ก็น่าจะมีวินเจนมั้ง แต่ตะกี้เห็นเป็น อ้อ มี เจ สามเจ็ด มีวินเจนหนึ่ง แล้วก็ เจ สามห้า ดี ผมลืมบอกไปเรื่องนึงนะ เรื่องของเทคนิคการเล่นมันเนี่ยนะครับผม คือตัวนี้ครับ คุณสามารถที่จะว่าเราค่อนข้างจะมีศักยภาพค่อนข้างจะไปตีกับแนวหน้าอาจจะเล่นยากหน่อย ดังนั้นนะครับ บางทีพวกคุณสามารถใช้เป็นแนวซับก็ได้เหมือนกัน หมายความว่าเวลาเพื่อนเขาไปบวกกันอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะไปเขาเรียกว่ายังไงนะ แบบว่าไป intercept อ่า เพื่อนเราได้เช่นกันนะครับผม ไปเป็นระหว่างอะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็คุณก็ไปนั่งไล่เก็บไอ้พวก เอ ไอ พวกนี้ก็ได้เหมือนกันถ้าคุณว่างนะครับผม ฟังเสียงด้วยนิดนึงนะครับผม ถ้ามันมีเสียงตื้อมาเนี่ยแสดงว่ามันมีใครสักคนล็อกล็อกหัวคุณไว้อยู่ ดังนั้นก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ฟังเสียงมันให้ดีนะครับผม missile เราเป็น missile ที่ต้องล็อกจากด้านท้ายเท่านั้นนะครับผม ไม่สามารถล็อกจากด้านหน้าได้ เหมือนพวก R อาร์ หกสิบ เอ็ม จะใช้ต้องใช้ให้เป็นนะครับผม แล้วก็เอออีกเรื่องหนึ่งระวังแรงจี แล้วก็ไอ้พวกยิงสวนมา โอเค ข้างหลังผมเยอะเลย ปล่อย flare โอ้ย ข้างหลังผมกี่ตัววะน่ะ โอ้ย Extreme Overload ผม ผมไม่สามารถอยู่ได้นานนะ หมายถึงว่า เอ่อ ไอ Overload เนี่ย คือมันจะ มันจะใช้ได้ไม่นานนะครับผม โอเค critical หนึ่ง มันถ้า Overload Maximum Overload นานเกินไปประมาณ ห้า วินาที เรา เออ เราแตกได้ครับผม มันจะมองข้างหน้าให้มองหลังเลย ในสมัยก่อนนะครับผม เวลาเราทำการโดนล็อกไว้ ไม่ว่าจะเป็น ไอ อาร์ ก็ตามแต่เนี่ย มันจะมีแจ้งเตือนขึ้น นะครับ แจ้งเตือนตรงตรงหน้าคนว่า อ่า มี missile กำลังยิงมาหาคุณอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในสมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับ <laughs>
Attack enemy troops. Engaging the enemy!
If we don't do something fast, the enemy will win.
Heading to the base! Launching an attack!
Our victory is near.
Heading to the base.
Somebody attack him!
เออโอเค ได้อยู่ ก็โอเคทุกท่านนะครับผมงั้นก็ขออนุญาตไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกท่านนะครับ มันก็ เอฟ ห้า ซี เนี่ยนะครับ อย่างที่เห็นเลยครับว่า ยี่สิบ มม เนี่ยนะครับผมแม้ว่าจะเป็น Air Target ชุด Air Target ก็ตามแต่นะครับ มันก็พอที่จะยิง Live Kill Box ได้นะครับผมก็แค่ว่าคุณก็สามารถที่จะไปฟาร์มบนพื้นก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็ถ้าคุณเล่นแต่เล่นแต่ Air Battle อย่างเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ missile อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าไอสิ่งนี้เนี่ยคือคุณอย่าคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่มันดีเลิศประเสริฐศรีตลอดนะครับผมบางทีมันแล้วแต่คุณสมบัติของมันด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือ อิม อ่า เอฟ ห้า ซี เนี่ยมันได้แต่ missile อิม ไนน์ อี อย่างเดียว ซึ่งมันก็ไม่ค่อยต่างกับ อิม ไนน์ บี มากนักเท่าไหร่ครับ เพียงแต่ว่าวงรัศมีมันเนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างกว่า อิม ไนน์ บี เท่านั้นเองนะครับผม นั่นคือสิ่งที่มันแตกต่างจาก อิม ไนน์ บี นะครับผมก็ขออนุญาตว่าฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็นี่คือผมว่าหลายคนน่าทำได้ดีกว่านี้นะครับผมแล้วก็หลายคนน่าจะได้ตัวที่ดีกว่านี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าพวกคุณไม่ได้คิดว่า เอ้ยไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องไปเก็บมาก คุณสามารถคือคุณไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่าไปไล่ล่าศัตรูก็ได้นะครับ คือคุณคือคุณล่าแล้วก็ถ้าว่างคุณก็สามารถฟาร์มตรงพื้นก็ได้เหมือนกันนะครับผม มันก็สามารถที่จะทำการฟาร์มได้นะครับผมโอเคนะ ก็ประมาณนี้กันมันแล้วแต่สไตล์การเล่นนะครับผมแต่ว่าก็แนะนำก็คือเรื่องของเรื่องของ role เนื่องจากว่าคุณอ่ะเป็น fighter นะครับผมคุณเป็น fighter นะนะครับทุกท่านขอย้ำตรงจุดนี้ไว้ให้ดี บางทีการที่คุณเอา ไอ้ไอ้ที่อย่างที่มันสับในการฟาร์มพื้นในลงใน Air Battle Air Battle ไปเนี่ยนะครับผมมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นะครับผมก็บางมันมันจริงๆมันก็แล้วแต่ทีมด้วยบางบางบางทีมมันก็ไม่ได้มายตรงจุดนี้แต่ว่าบางทีมมันก็มายนะครับผมโอเคนะครับบางบางทีมมันก็ซีเรียสมากๆบางทีแบบว่าเออคุณเป็น fighter นะทำไมคุณต้องเอาของ Strike Air Strike Attacker มาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้า เอฟ ห้า ซี นะครับ
You do this thing when you're biting your lip. It's driving me crazy just looking at it. You know me better than I know myself. I don't wanna live in a world without you. Give it to me like world without you. Driving me crazy just looking at it. World without